ปลาพี่น้อง
นี่ปลากุ้ม
ฝนตกเบิดมือเบิดคืนพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
พูดนะ ใส่รอบ ได้ปลามาพี่น้อง นี่โอ้ย
นี่เอาปากกัน วันนี้คนนักข่อยเอา
แบกมากเก็บบ่ได้พี่น้อง โอ้ยพูดนะ
มันหลายคนแล้ว
ปลาตัวใหญ่ๆพี่น้อง
บ่เจ้ากันเลี้ยวตัวมันไข่ติล่ะ
โอ้
แบบใส่กันละ
สุดยอดเลย
จ้ะ ปลาทำไมตัวปลาตัวใหญ่แท้ ปลาที่คือหลายแท้
โอ้
ปลากุ้มไหมนั่น
มันใส่ย่างมา
ปลากุ้มใหญ่พี่น้อง
ใส่รอบ
พูดนะ
รอบพอมันเฮ็ดให้
ตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
อืม แตกบึ้มรถยกขึ้น
เอาไปอีมัน
พูดนะ โอ้
ปะบู
แบกมา
เอาปะบูไปถิ่มลง
เต็มถุงแพพี่น้อง
สายเขาเนี่ย
เออปลาบูบอกน้ำ
อืมเอาไปมันจะเปลี่ยนไงปะกุม มันไม่เก็บตัวน้อยๆมันสิเอียบไปจะทอด
ทอดไว้ก็บ่มีไผกิน
มันไข่ตัวสองคนหนึ่ง
เอาไปขายดิล่ะเอ้ย
เออมีอย่างเดียวเท่านั้น
เอาไปขายเอาให้มันไปขายนั่นได้ไหม
ไอ้ผมเอาไปขาย ไอ้พ่อละ
มันต้องมีเสียงธรรมชาติของมัน
นะครับ
ข้างบนน้ำล้นไฟอยู่บ่
ปลาติดรอบครับ
อาจจะคือบ่ลงไปตึกแหวะ
ไปแล้ว